สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง มาแล้วค่ะ ซิงเกิลใหม่จากลูกทุ่งหนุ่มอีสานเสียงดี ดีกรีแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่น 5 โอ พีระพล ล่าสุดมีซิงเกิลใหม่แล้วจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ซิงเกิลใหม่นะครับ ข้าวขึ้นเล้าเจ้าลืมนาครับผมเล่าเรื่องของหนุ่มสาว บ้านนอกที่มีความรักให้กัน แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็ต้องจากบ้านเพื่อไปทำงานในกรุงเทพแล้วจะกลับมาหาตอนที่เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วจะกลับมาหาเด้อผู้ชายก็แบบรำพันเรื่องราวของ การรอคอยเป็นเพลงหมอลำครับทีนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ มันจะยากในเรื่องของการที่เราจะใส่อะไรที่เป็นตัวของเราลงไป เพราะว่า ผมนี่เป็นคนที่ ร้องเพลงหมอลำอยู่แล้ว มันจะยากตรงที่เราจะทำยังไงให้มัน แตกต่างจากคนอื่นทำยังไงให้คนรู้จักว่าอันนี้คือโอ พีระพลนะ มันยากตรงนี้ครับแต่ที่แตกต่างก็น่าจะเป็นเนื้อเสียงครับ ก็มีหลายๆคนทักบอกว่าเฮ้ยนี่นะเสียงเป็นเอกลักษณ์มากนะครับทั้งในคอมเมนต์ครับก็บอกว่าเนี่ย เสียงนี้ขึ้นมาก็จำได้เลยว่านี่คือเสียงโอนะอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนเนี่ยเคยเอามาประกวดแต่ไม่เคยเอาเข้าห้องอัด แต่พอเข้าห้องอัดปุ๊บ มันต้องการความละเอียดทีนี้มันจะยากในเรื่องของการลงสำเนียงที่เป็นหมอลำอะไรเงี้ยครับก็จะยากตรงนี้ครับคอมเมนต์ที่เห็นก็เรียกว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีอยู่หลายๆคนก็บอกว่า เพลงก็ดีนะเข้ากับเนื้อเสียง ร้องออกมาก็เข้ากันเพราะดี ก็มีคอมเมนต์ อีกหลายๆคนที่ รู้สึกว่าเราก็เห็นแล้ว รู้สึกมีกำลังใจในการทำงาน มีกิจกรรมดีๆจากค่ายพีระพลมิวสิกนำเอาบทเพลงเนี่ยครับข้าวขึ้นเล้าเจ้าลืมนานะครับนำไป cover นะครับลงช่อง YouTube ตัวเองนะครับชิงเงินรางวัล รวมทั้งสิ้น 20,000 บาท ถ้าใครมียอดวิวที่เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปครับยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไป cover กันเยอะๆนะครับขอฝากผลงานเพลงของผมเองนะครับข้าวขึ้นเล้าเจ้าลืมนาหรือว่าจะเป็นผลงานเพลง cover ต่างๆเข้าไปกดติดตามได้ทางช่อง YouTube พีระพลมิวสิกแล้วก็ช่อง YouTube โอ พีระพลนะครับแล้วก็ติดตามทางแฟนเพจ พีระพลมิวสิกแฟนเพจโอ พีระพลนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็คือโอ พีระพลได้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับผม
ไปค่ะ ไปฟังหนุ่มโอ พีระพลร้องหมอลำในซิงเกิลนี้กัน และอย่าลืมร่วมกิจกรรม cover ซิงเกิลนี้กันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย